สวัสดีครับ สวัสดีครับ แซมมาแนะนำ Toyota Smart Cab ปี สองพันสิบเก้า นะครับสำหรับคันนี้ ตัว สองจุดสี่ ตัว J Plus นะครับผมเป็นเกียร์ธรรมดานะ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน นะครับผม แซมบอกเลยว่าคันนี้สวยโคตรๆนะ บอกเลยว่าสวยโคตรๆเดิมสนิททั้งคันเลย ช่วงล่างสะอาดนะครับ รับรองเดี๋ยวแซมพาไปดูนะ แซมแจ้งราคาก่อนเลยครับ สามแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ สามแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน นะ ถามว่าเยอะไหม ไม่ยะไม่เยอะนะครับ แล้วก็ไม่น้อยนะครับ ตกวิ่งปีละ สองหมื่นสี่พัน เท่านั้นนะสำหรับคันนี้นะ มาลองดูในส่วนของสำเนาเล่มก่อนเลยนะครับ นี่ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ปี สองพันสิบเก้า จดกระบะบรรทุกไม่มีหลังคานะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าเหมือนเดิม สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ คันนี้นะ มาดูห้องเครื่องก่อนเลย หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะ นี่นะ ฝาเดิมๆ กริบกริบเลย ดู อ่ะ พามาดูสติกเกอร์ก่อนดูครับ ดูสติกเกอร์สวยๆนะ เนี่ย ลูกค้าดูรูกลมๆเนี่ย รูกลมๆคมๆนะเนี่ย เม็ดอาร์คจากโรงงานเนี่ยชัดเจนมากๆนะ ดูครบครบครบเลยนะครับผม แล้วก็เราก็ตรวจสอบยาแนวเนี่ย อันนี้คือยาแนวจากโรงงานนะครับ ตรงแนวเลยดู เนี่ย เนี่ยดูตรงเลย ไม่มีขาดหายไปนะ เราก็รีเช็คก็ได้ครับว่าเอาเล็บจิกไป นี่เล็บจิก เดี๋ยวนะเล็บจิก ก็จะเห็นเล็บของแซม แต่ว่าอาจจะไม่ชัดนะ นี่นะ แต่ว่าฝาเดิมๆแน่นอนนะ อ่ะ เรารีเช็คอีกก็ได้ นี่นะ น็อตไม่ขยับเลยนะครับผม แล้วเราก็ดูเนี่ย ดูด้านในตัว L นะ นี่ตัว L ชัดเจนนะตัว L นี่ดูซอกแก้มด้านในเห็นไหมครับ ชัดเจนสวยงามนะ เพื่อความแน่ใจเราก็มาเปิดแก้มซ้ายก็ได้ นี่นะครับ ดู เนี่ยแก้มซ้ายชัดเจนนะครับ นี่ หัวน็อตไม่มีขยับ หัวน็อตไม่ล้มนะครับผม เปิดอีกทีนึง อ่ะดู นี่ชัดเจนนะ สวยงามนะครับผม แล้วเราก็ดูตรงนี้ก็ได้ครับ เนี่ยมันจะมีสติกเกอร์ใสๆอยู่เนี่ยยังอยู่นะ ถ้าเกิดเราเอานิ้วนิ้วลูบๆไปเนี่ย มันจะมีเหมือนเหมือนสะดุดสะดุดอยู่เนี่ย ถ้ามันเรียบๆไปเลยเนี่ยแสดงว่ามีการทำสีมาแน่นอนนะ อันนี้ยังอยู่สติกเกอร์ใสๆมีไว้เพื่อนี่ครับกันเนี่ยกันลูกยางตัวเนี้ยมากระแทกกับตัวถังรถยนต์นะ ต้องมีทุกคันต้องมีแบบนี้นะ บอกเลยนะ มาดูห้องเครื่องต่อ ดู อันนี้รถยังไม่มีการในเรื่องของสปานะครับ ก็ยังมีรอยการใช้งานอยู่นะ เครื่องยนต์เสียงนิ่งๆเลย นี่คือสตาร์ทรถแล้วนะ นิ่งๆเลย ดูสติกเกอร์มอกดูแผ่นเพจดู เรียบเนียนเลยนะครับดู อ่าลองดูอันนี้ลงท้ายด้วยชัสซีนะครับ frame number อาจจะไม่ชัดนะมันสะท้อนนิดนึงเนี่ยอ่ะ หนึ่ง หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งหนึ่งสามสี่สามหนึ่งสองนะอ่ะลองดูตรงนี้ของแซม หนึ่งหนึ่งสามสี่สามหนึ่งสองนะครับเดิมๆนะครับ อ่ะลองดูซอกข้างในเห็นไหมครับ เนี่ยมันจะมีเม็ดอาร์คอยู่เนี่ยซอกอยู่ด้านในนะครับเนี่ยเนี่ยก็ชัดเจนแล้ว นะครับคานเดิมๆแน่นอนนะครับ พวกน็อตไฟหน้าเนี่ยสวยงามนะครับคมๆกลมๆรูคมๆเนี่ยพุกยึด เนี่ยตัว L ชัดเจนเลยนะครับชัดเจนนะครับหัวน็อตไม่ล้มเนี่ย พุกยึดกับตัวแผงหม้อน้ำเนี่ยครบทุกตัวนะเนี่ยสติกเกอร์ สวยงามอยู่สวยงามเนี่ย ดูสีที่แต้มเนี่ย ตัวหม้อพักเนี่ยยังอยู่เลยนะครับเนี่ยยังอยู่สวยงามนะ เนี่ยพวกนี้ต่างๆเนี่ยสีแต้มเนี่ยยังอยู่เลย ไม่เคยไขเลย นะครับสวยงามจริงๆ หรือถ้าให้ชัวร์เราดูนี่ก็ได้นะครับเนี่ย ตัวที่ยึดกับตัวหม้อน้ำเนี่ยน็อตเนี่ยหัวไม่ล้มเลยนะครับ ตัว R ชัดเจนนะดูรูคมๆกลมๆนะครับเนี่ย สีแต้มจากโรงงานยังอยู่ครบๆเลย อ่ะเพื่อความชัดเจนเนี่ยด้านข้างเห็นไหมครับ แผงหม้อน้ำเนี่ยหัวยังไม่ล้มเลยนะครับชัดเจนนะครับผม มาตรวจสอบสวยงามสมบูรณ์นะครับผม เรียบเรียบเห็นไหมครับมีตัว สาม อาร์ ด้วย ชัดเจนนะครับผม มาดูฝากระโปรงหน้ากันต่อ นะครับหัวน็อตสวยงาม อ่ะหลบก่อน อ่านี่โลโก้โตโยต้าชัดเจนนะ นี่ตัว R เมื่อกี้ฝั่งเมื่อกี้ตัว L แล้วนะคันนี้ตัว R ละ ปั๊มลมสวย นะครับเบรก เอ บี เอส สวยนะ ดู ห้องเครื่องก็สวยนะครับดู นี่นะให้ดู เนี่ยหัวน็อตตรงเนี้ย เนี่ย ถ้ามีสนิมเนี่ยสังเกตได้เลยนะครับว่ามันจะขึ้นตรงนี้เลยนะครับถ้าช่วงล่างเป็นสนิมเนี่ยเนี่ยพวกหัวน็อตเนี่ยถ้าเป็นสนิมเนี่ยคือช่วงล่างเริ่มมีปัญหาละเนี่ยนะครับผม แต่ว่าคันนี้สวยจริงๆเดี๋ยวแซมพาวิวช่วงล่างอีกครั้งหนึ่งนะอ่ะรีเช็คด้านนี้อีกนิดนึง อ่าสวยนะสวยงาม นี่ นี่นะสวยเลยสวยเลย นะครับผม ลองปิดฝากระโปรงหน้านิดนึง อ่านี่ครับเต็มเต็ม หล่อๆนะคันนี้นะ ห้าอ่าสามแสนห้าหมื่นสี่พันนะสามแสนห้าหมื่นสี่พันนะ มา ลองดูยางก่อนยางเป็นของกู๊ดเยียนะครับผมปี สองพันยี่สิบเอ็ด สัปดาห์ที่ สามสิบแปด นะ เป็นล้อกระทะนะครับสำหรับตัวนี้นะตัว J พัทนะครับ สองจุดสี่ J พัทนะครับผม ภาษี สามสิบ สิงหายังไม่ขาดนะ สามสิบ สิงหานะครับผม กระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะแต่ว่ามือเปิด เป็นสีดำด้านนะครับผม มา เปิดแคปให้ดูเลย นี่นะด้านในเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะครับผมเบาะผ้านะแผงข้างเหมือนเดิมครับเป็นแบบผ้านะ เดี๋ยวเราฟอกเบาะให้นะครับผมรวมไปถึงเบาะนั่งนี่เดิมๆนะอันนี้เดิมๆอยู่ นะครับผมเก็บงานให้ถุงลมนิรภัย คู่หน้านะตัวนี้ถุงลมคู่หน้านะ มาลองดึงโอ้โห แน่นมากอ่ะนี่โห โคตรคมเลยครับเนี่ยอ่ะ ชัดเจนนะ เดิมๆจริงๆนะคันนี้ มาลองดู ซอกด้านในนะดูสวยงามอยู่เลยชัดเจนนะ สวยงามหัวนงหัวน็อตไม่ล้มเลย นะครับ ไม่ล้มเลย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่สมบูรณ์เลยนะครับผม ผ้าหลังคายังสะอาดอยู่นะ นี่ นี่ครับผม ก็เหมือนเดิมครับ ซี ดี ช่องใส่ตัว ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า มิลนะ แอร์เป็นแบบ แมนนวลนะครับผม เกียร์เดินหน้าหก speed นะอันนี้ชัดเจนนะหก speed นะครับผม มาต่อด้านหลังกันนิดนึงอ่ะ นี่นะครับไม่มีแครี่บอยนะตัวนี้เป็นแบบไม่มีแครี่บอยแคปไม่มีแครี่บอยนะ นี่ดู ช่วงล่างดำปืดเลย ไม่มีสนิมนะไม่มีสนิมเลยเนี่ยถ้าสนิมมันขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นตรงพวกรอยต่อพวกนี้ก่อนนะตรงหัวน็อตหรือว่าช่วงนี้ นะไม่มีสนิมนะ สวยงามมาก มาดู แหนบเนิบสะอาดสวยเลยดำปืดเลยนะครับผม ดูอีกฝั่งนึง ดูท่อไอเสียครับขาวเลย เนี่ย สวยมากบอกเลยคันนี้สวยมากนะครับ มา นี่ นะครับผม ด้านท้ายเดิมๆนะดูเม็ดอาร์คอยู่เดิมๆนะคมๆเลยสีแต้มหัวน็อตยังอยู่ สี่ อาร์ ก็ยังอยู่นะชัดเจน เนี่ย ดูคมๆแล้วก็ เม็ดอาร์คอยู่ยังอยู่ครบๆเลยนะ นี่นะ อีกฝั่งหนึ่งต้องหน้าตาเหมือนกันนะดูนะครับนี่หัวน็อต สวยงามมาก นี่ สี่ อาร์ นะครับ เนี่ย เดิมไม่รู้จะเดิมยังไงแล้วครับคันนี้ การันตีได้เลยครับ หน้าเดิมหลังเดิมช่วงล่าง แห้งแห้ง นะ นี่ดูเลขซีสวยงาม หนึ่งสามสี่สามหนึ่งสองนะหนึ่งสามสี่สามหนึ่งสองสวยจริงๆมาต่อ ฝั่งคนขับบ้าง อ่ะดึงก่อนเลย โอ้โหนี่ก็แน่นอยู่เลยครับเนี่ยอ่าดู คมมากเนี่ยครับ รูกลมๆคมๆสวยๆนะครับ นี่อีกนิดนึงเนี่ยเห็นไหมครับดูหัวน็อตเนี่ยไม่ล้มเลย เนี่ย เดิมทั้งคันเลยครับบอกเลย อ่ะเบาะล้ออ่าเบาะ แคปสวยๆเครื่องมืออยู่ครบไหม โอ้นี่ครับ นี่แม่แรง นะครับ เครื่องมือฉุกเฉินเดี๋ยวจัดการให้นะครับผมมา ดูเลขไมล์กันนิดนึง หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเมตรที่ใช้งานไปเลขไมล์แท้ๆเลขไมล์จริงๆแน่นอนนะครับไม่มีกอไมล์นะครับแน่นอนดู เนี่ยเช็คระยะครั้งต่อไป หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน นะนี่ครั้งต่อไปที่ต้องที่ต้องเช็คระยะนะ นี่เนี่ยศูนย์โตโยต้าชัดเจนนะครับผม โอ้สวยงามแต่ว่าคันนี้แซมบอกก่อนกุญแจมีรีโมทให้หนึ่งดอกนะคันนี้ ส่วนอันนี้เป็นกุญแจ ล็อก เบรก หรือว่าล็อกคลัตช์เนี่ยล็อกน่าจะล็อกเบรกนะนี่ นี่นะครับ ไม่แน่ใจว่าล็อกเบรกหรือล็อกคลัตช์นะมีให้สองดอกแต่รีโมทมีให้หนึ่งดอกนะ ตามนี้นะครับผม สวยงามมากคันนี้อ่ะดูเนี่ย สติกเกอร์ลมยางเนี่ย ไม่มีรอยแกะรอยแงะเลยนะ ขออนุญาตแนะนำเลยคันนี้นะเอาอีกนิดนึง กระจกมองข้างพับไฟฟ้านะอ่ะ อัตโนมัติเฉพาะฝั่งคนขับนะกระจกด้านข้างนะพับไฟฟ้า อ่ะนี่นะครับพับไฟฟ้า แล้วก็ปรับทิศทางก็เป็นแบบไฟฟ้านะ สนใจยังไงโทรเลยนะครับคันนี้ ศูนย์แปดหกนะสามห้าสี่ สามหกเก้าสอง ศูนย์แปดหก สามห้าสี่ สามหกเก้าสองนะครับตัว Smart Cab ตัวเตี้ย สองจุดสี่ J Plus นะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน ราคา สามแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท สามแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะ ซื้อเงินสดก็จบราคานี้เลยนะครับ สามแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับฟรีค่าโอนให้ด้วยนะ ใครสนใจโทรมา ศูนย์แปดหก สามห้าสี่ สามหกเก้าสอง นะครับ ศูนย์แปดหก สามห้าสี่ สามหกเก้าสอง นะครับนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากเอื้อมนิ้วยาวๆกดไลค์กดแชร์แซมดูเดอร์สวัสดีครับผมสวัสดีครับ